ให้นายดูใกล้ๆ
ทำไมรู้ว่าเราแก่แล้ว
ไม่ต้องเพ่งอยู่ค่ะเพราะว่าบางทีมันไกลแล้วมันมองไม่เห็นตัวเลข
ก็วันนี้เป็นการประชุมของคณะกรรมการ พิจารณารับรองคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ นี่ของกลับบ้านใช่ไหม แล้วไปทำไมทะเล อ๋อ
เอาเดี๋ยวโร่งกว่าได้ที่ไหน
ยังลองดูแล้วกันเผื่อคราวหลัง หัวหน้าส่วนมอบท่านมาอีกนะ ก็วันนี้มี เรื่องพิจารณาในเรื่องของการรับรอง มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน เรื่องของ งบประมาณตอนนี้ของอุตสาหกรรม มีเรื่องของการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยใช่ไหมที่ให้ ชุมชนหรือว่าพี่น้องประชาชนมีอาชีพมีรายได้ขึ้นเพราะว่า วิกฤตโควิดนี่ยังส่งผลกระทบอยู่ในปี 64 อยู่ นะครับก็ยังส่งผลกระทบอยู่เพราะฉะนั้นงาน 40,000 นะ 40,000 ใครมีลูกหลานจบปริญญาตรีเตรียมตัวที่รับสมัคร นะเขาหลายตำแหน่งเลยรู้สึกผมไม่แน่ใจเฉลี่ยจังหวัดละประมาณเดี๋ยวดูอีกทีนึงในเรื่องของการที่จะต้องลงไปสำรวจข้อมูลของคนที่รับผลกระทบแล้วก็อาจจะต้องฝึกอาชีพให้นะครับส่วนตลาดที่จะขายเนี่ยถ้าท่านทำถ้าว่ามันช่วงโควิด New Normal อาจจะการจัดตลาดเนี่ยมันยังต้องอาศัย ในเรื่องของระบบคัดกรองหรือระบบป้องกันของกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องของเจลในเรื่องของแมสนะครับอันนี้ต้องขออนุญาตเปิดแมสพูดว่าหายใจไม่ออกคนแก่แล้วหายใจไม่ทัน เดี๋ยวพอพูดเสร็จแล้วก็ปิดต่อนะปิดต่อใหญ่จะมาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลยถ้าต่างประเทศเราไม่รับเข้ามาก็จะไม่มีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมาตรการสวมแมสเนี่ยยังเป็นมาตรการหลักถ้าท่านดูให้ดีนะจากเจลนี่ก็ยังจำเป็นแต่ว่าโอเคเป็นผมดูแล้วยังก็ยังรองอยู่เดี๋ยวนี้คนอาจจะเจลนี่อาจจะมีขายเยอะขึ้นแล้วตอนนี้นะครับหน้ากากอนามัยนี่ เราแน่ใจผู้ว่าเพิ่งประกาศแล้วถ้าใครไม่ใส่แมสปรับ 20,000 เพิ่งมาประกาศเหมือนกันนะเพิ่งมาประกาศแต่ว่าของเราก็ขอความร่วมมือไว้ก่อนแล้วกันนะครับในเรื่องของการที่ ระวังโควิด
ตามที่เราได้ประชุมกันเมื่อวันที่ 27 มีนาคมนะคะ ที่ครั้งที่ผ่านมานะคะที่ห้องประชุมแห่งนี้ ขอให้ท่านเปิดรายงานเรายังไม่มี ในเรื่องของรายงานตรงนี้ให้นะคะ ในวันนั้นก็ <coughs> มีประธานก็คือท่านรองขจรศักดิ์ท่านเดิมนะคะคือ เราประชุมในประเภท ทั้งหมดนะคะ18คำขอนะคะเป็นประเภทอาหารเนี่ย ก็คือ2คำขอ มากันนานหรือยังคะ